นี่คือภาพบรรยากาศในงานไหลเรือไฟพญาเต่างอยมื้อนี้ มีการประกวดนางงามนะ นางงามของในตำบลหน่วยงานในตำบล ในบนเรื่องอำเภอเต่างอยมื้อนี้ของ
เรียนท่าน
พระเจ้าจัด
พินิจเมธ
ประกวดนางงามแล้วมื้อนี้
ทีฆคณานนท์ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครที่เคารพอย่างสูง ดิฉันนางรุ่งรัชนีวิสามารถ
งานไหลเรือไฟพญาเต่างอย
ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลเต่างอย
กลางคืน
ในนามส่วนราชการ
คืนสุดท้ายในมื้อนี้วันที่เจ็ดของงานนะ
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านและพี่น้องประชาชนอำเภอเต่างอยขอขอบพระคุณนายกองค์การบริหารส่วนตำบล
ซึ่งว่าคนมาหลายได้มื้อนี้หลายบ้านแล้วพี่น้องเขาเจ้ามา
เต่างอยเป็นอย่างสูงขอขอบพระคุณท่าน รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครเป็นอย่างสูงที่ท่านกรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานประเพณีไหลเรือไฟไหว้สาพญาเต่างอยประจำปี
ภาพบรรยากาศเขาเจ้า
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันนี้ วัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้มีดังนี้ หนึ่ง เพื่อเป็นการ อนุรักษ์ ขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมที่ดีงามของท้องถิ่นที่ถือปฏิบัติสืบทอดติดต่อกันมาตั้งแต่สมัยโบราณกาลให้คงอยู่สืบไป สอง เพื่อเป็นการบวงสรวงขอขมาและขอบูชาต่อพระแม่คงคา ที่อำนวย ความอุดมสมบูรณ์ให้กับพี่น้องประชาชน มีน้ำอุปโภคบริโภคและประกอบอาชีพด้านเกษตรกรรมและกิจกรรมต่างๆ สาม เพื่อให้พี่น้องชาวอำเภอเต่างอยได้แสดงออกถึงความรักความสมัครสมานสามัคคีรักใคร่ปรองดองร่วมแรงร่วมใจและเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน ในการร่วมมือเตรียมการและจัดงานประเพณีข้อสี่เพื่อเป็นการเผยแพร่และประชาสัมพันธ์และส่งเสริมการท่องเที่ยวด้านประเพณีวัฒนธรรมของจังหวัดสกลนครให้เป็นที่รู้จักของประเทศมากยิ่งขึ้น